แม่แพ้วทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาหาแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกินจ้า อ่า น้องโบนัสอยากกิน อยากกินหยัง ปลาเผาเว่าดังๆ
ปลาเผา
<laughs> อยากกินปลาเผาปลานิลเผา เออมานี่ลูกสาวอยากกินเขาปิดเทอมแล้ว ลูกสาวปิดเทอมแล้ววันนี้แม่แพ้วก็เลย เออเผาปลาสู้ลูกสาวกิน เผาปลาตำบักหุ่งจ้า โอเค เดี๋ยวให้มันสุกก่อนค่อยมากลับลูก โอเคค่ะ ใส่เบิ้งลูก โอ้ อ่า ว้าว น่ากินเนาะพี่น้อง ยังบ่สุกเธอได้อจ้า อีกแป๊บนึง แล้วละจ้าพี่น้อง เผาปลาพันเมียง กินให้มันหมดเด้อปลาตัวบักใหญ่ เดี๋ยวพี่วีดมา มันอยากกินหลาย ห่างๆหน่อยลูก แม่จะแกะให้ แกะยังไง นี่ นี่นี่เอาช้อนชิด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 คีบนี่ อืม แล้วก็ นี่เห็นไหมน่ากินไหมนี่ เออ
หืมควันออกเลย
เออ ห่อนๆเนาะ เวลาแม่บ่เฮ็ดให้กับหนูก็เฮ็ดเองเป็นแบบนี้ นี่ นี่น่ากินว่านี่ห่อนๆเลยเอา พุ่นน่ะควันออกห่อนๆเลย เอากินหลายๆลูกเดี๋ยวพี่บีดก็มาปลาตัวบักใหญ่กินสองคนเอ้ยน้องกินเบิดเด้อ อืม ปิดเทอมแล้วพี่น้อง ปิดเทอมแล้วเพิ่นก็อยากให้แม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้กิน อืม ถามว่าแม่ซื้อ อันนั้นปลาเผามาไอ้ซื้อปลานิลมาตัวหนึ่งหนูจะกินปลาเผาไหมกินว่าสั่น กินก็เลยจัดให้นาง เอากินลูกกิน กินเยอะๆ ปิดเทอมแล้วเพิ่นก็หาเมนูขึ้นอยากกินนั่นอยากกินนี่สันตัวเพิ่น แม่ทำให้หนูกินหน่อยตัวปลาเผา ตำบักหุ่งอนุบาลมันแต่บ่ใส่บักพริกจักเม็ด อืม เออ พี่บีดกลับมาแล้วจ้า มาพร้อมน้องนาลา มาละ เด็กน้อยช่วงนี้ปิดเทอมเฮ็ดแนวกินให้เด็กน้อยกินแซ่บๆ อืม กินลูกกิน น้องนารากินข้าวปั้นที่สองแล้ว น้องนาราบอกคุณแม่น่ะ สีข้าวมาส่ง <laughs> คุณแม่ไม่ได้ทำนา ป้าพูดหยอกเล่น คุณแม่มัวแต่ทำงาน เอากินลูกกิน น้องนาราก็มากินข้าวกับพี่โบนัสค่ะ กินข้าวกับปลา กินข้าวเหนียวกับปลา ปลาย่าง เออ เออ ป้าทำอย่างนั้นไว้ให้ละ จับเข้าปากเลย เคี้ยวนานๆ ไม่ต้องรีบลูก ค่อยๆเคี้ยว น้องนารากินข้าวกับปลาจ้า กินเลยลูก กินเยอะๆ จะได้โตไวๆนะคะ เอออร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ กินในไลฟ์ลูก โอ้เก่งจังเลย แป๊บเดียวหมดเลย เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหมโอ้แซ่บนะลูกเนาะอ่ะเดี๋ยวป้าเฮ็ดให้อีกลูก อร่อยมากเลย อ่า กินเยอะๆเลย โอ้ เก่งมาก อร่อยเนื้อปลาเนาะลูกเนาะ ปลาสดๆหวานๆ อร่อยเนื้อปลา เก่งมากๆเลย โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมทำไง เยี่ยม เยี่ยม ยกนิ้วสิ ยกนิ้วโป้ เออ เก่ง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  ฮะ โอ้ เก่ง เอาข้าวอีกไหมคะ
เอาค่ะ
โอ้ เอาข้าว อุ้ย เก่งมากเลย เดี๋ยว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 ป้าเอาให้ อ่ะ โอ้ เก่ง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  เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเข้าให้ร้านก่อน โอ้ เก่ง เอาลูกอ่ะ ไม่อิ่มเอาใหม่นะคะ เออ อ่ะ เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ นี่นี่นี่ป้าทำเป็นคำให้ เก่งมาก อืม เก่งเก่งเก่ง เสียงดนตรีที่ไหน ที่โรงเรียนหนูไหม ใช่เหรอ ฟังดีๆสิ ใช่เสียงดนตรีที่โรงเรียนหนูไหม
ใช่
ใช่ อ่า พี่นักเรียนเขาตี ตีกลองอ่ะ อ่า วงดนตรีโรงเรียน
เห็นพี่เขาร้องเพลงเลย
เหรอ ใครร้องเพลง พี่คนไหนร้องเพลง
ร้องเพลงจากอยู่โรงเรียนอ่ะ
เหรอ
ว่าบ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้า น้องบีน้องโบนัส แล้วก็น้องนาราเห็นแตาหัว
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้า อ่า ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามจ้า แล้วก็มาถาคอยเบิ่งเนาะว่ามื้อ ไอเมนูต่อไปแม่แพ้วเซตอย่างสู่พี่น้องกินสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย